คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอข้อมูล ในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด การลงทุนมีความเสี่ยงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกๆท่านมาดูหนังสือยอดมหาลอยนะครับ งวดวันที่สิบหกธันวา ปกให้ ศูนย์หกแปด ศูนย์หกแปด ของเก่าครับห้าหกเก้าติดหนึ่งตัวครับ วันนี้ก็น่าจะติดหนึ่งตัวเหมือนกันครับ ต่อไปมาดู เลขดีเลขเด่น ด้านล่างไม่มีอะไร เลขดีเลขเด่น ใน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 นี้มี ศูนย์เก้าสามข้างบนเป็นเจ็ดข้างล่างแปดครับ เก้าสอง เก้าสาม เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปดเด่นเก้าครับ ชุดเดียว เก้าสาม ศูนย์เก้าสาม ดูของเก่าดิ หนึ่งธันวาอันนี้หนึ่งธันวานะครับ ไม่ติดครับติดแต่ในนี้เลขห้าตัวเดียว ต่อไปมาดูอาจารย์ฝ้ายดอยปุย อาจารย์ฝ้ายดอยปุย มีรอยเขียนนิดนึงนะครับสกปรกนิดนึงเพราะผมต้อง ดูหนังสือด้วยวิเคราะห์ไปด้วยครับ เด่นบน เด่นรางวัลที่หนึ่ง ศูนย์หนึ่งห้าหกหนึ่งหกกับห้าห้ากับหนึ่งกับหก ชุดก็มีสามศูนย์ สามหนึ่ง สามห้า สามหก เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดห้า เจ็ดหก แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดห้า แปดหก แปดหนึ่ง เจ็ดแปดหนึ่ง ด้านล่างตรงนี้ อ่านคู่เงินครับมีสี่ห้า เจ็ดห้า หกห้าครับ ตรงนี้หลักร้อย สอง สี่ เจ็ด เก้า สองสี่เจ็ดเก้าครับ หลักร้อยชุดก็มี สองแปดหก สี่เจ็ดหก เก้าสามหก สองสามหนึ่ง เจ็ดแปดหนึ่ง เก้าเจ็ดหนึ่งครับ ด้านล่างนี้เป็นเลขล่างนะครับ เด่นสี่มีหนึ่งหนึ่งสี่ ชุดก็มีหนึ่งสาม หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเก้า หนึ่งหนึ่ง สี่สาม สี่ห้า สี่หก สี่เก้า สี่สี่ครับ ต่อไปมาดูตรงนี้ ของเก่านะครับ เข้าติดสองครับ มีชุดสองห้านะครับ สองห้าครับ ตรงนี้เลขล่างมีสองสองนะครับ อันนี้งวดนี้ครับ ต่อไปดูอาจารย์ศักดิ์สิริ อาจารย์ศักดิ์สิริเดี๋ยวอ่าน ตัวเล็กให้ครับ เอาไปเต็มเล็กเอาไปทั้งหมดทุกตัวเลย หนึ่งสองสี่หกแปดเก้า สามสี่ห้าหกเจ็ดเก้า ชนกันที่สี่หกเก้าครับ ชุดสองหกสามหกเจ็ดหกแปดหก ชุดสามตัวศูนย์เจ็ดหก หนึ่งแปดหก ห้าสองหก ข้างล่างนี้เป็นรางวัลเลขท้ายสองตัวครับ เลขล่าง แถวที่หนึ่ง สูตรที่หนึ่ง ศูนย์หนึ่งสอง สามห้าแปด สูตรที่สอง หนึ่งสามหกเจ็ดแปดเก้า ชนกันที่หนึ่งสามแปดครับ ชุดสามศูนย์สามสอง สามห้าสามเก้า แก็บครับ อันนี้งวดที่ผ่านมาครับ ข้างบนไม่ติดแต่ล่าง ได้สองครับ มีชุดสองห้าขึ้นบน งวดนี้มีลุ้นครับ ต่อไปอาจารย์ยอดมหาลอย หนึ่งหก เจ็ดเก้า หกกับเจ็ด สามหกสี่หกห้าหก สามเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ด สองสี่เจ็ด สาม แปดสามหก ตรงนี้เป็นหกหก ต่อไปเป็นเลขล่างครับศูนย์ สอง ห้า เก้า ดึงห้ากับศูนย์ หนึ่งศูนย์ สามศูนย์ แปดศูนย์ หนึ่งห้า สามห้า แปดห้าครับ มาดู ของเก่าครับ ของเก่า ตัวนี้เข้าห้ามีชุดสองห้า ข้างล่างไม่เข้าครับ อันนี้งวดนี้ครับ หน้านี้หน้าหน้าหก ดูหน้าหกครับ ครูใช้ สังเกต วงหกกับเจ็ดไว้ครับ หกกับเจ็ดจุดนี้ครับหกเจ็ดสามหกเจ็ด ส่วนเลขท้ายสองตัวล่างก็มีสามสี่ห้าตัวเดียวสี่ สามสองสามหกสามแปดสามเก้าสี่สองสี่หกสี่แปดสี่เก้า ห้าสองห้าหกห้าแปดห้าเก้า ชุดเด่นสี่สองสี่หกสี่แปดครับ มองเห็นไหม หลายตัว ดูงวดที่ผ่านมาครับ งวดที่มามาวงแปดวงห้า มาหนึ่งตัวครับติดหนึ่งตัว ชี้ขาดห้า สำหรับเลขล่าง ติดสองครับแต่ชุดไม่เข้า อันนี้งวดนี้ครับ ดูหน้าต่อไปครับ ส่วนใหญ่ตรงนี้คู่โต๊ดตรงนี้จะเข้าบ่อยนะครับเมื่อก่อนช่วงนี้ เลขออกหามบ่อยก็เลยไม่ค่อยเข้าครับ มาดู รางวัลที่หนึ่งเด่นสิบหน่วยตรงนี้นะครับ ศูนย์ สอง หก แปด เก้า ศูนย์ สอง แปด ดึงศูนย์กับแปดตัวเดียวแปด คู่เงินก็มีศูนย์ สอง ศูนย์ หก ศูนย์ เก้า แปด สอง แปด หก แปด เก้า ศูนย์ ศูนย์ สอง สอง แปด แปดครับเม็ดเดียวแปด สอง สามตัวหนึ่ง แปด สองและเจ็ด แปด สองครับ มาดูงวดที่ผ่านมา ไม่เข้าเลยครับเลขออกหามออกเบิ้ล ไม่ค่อยเข้าช่วงก่อนเข้าดีมากคู่โต๊ด ด้านล่างนี้ก็ไม่เข้า ด้านล่างนี้ก็รางวัลที่หนึ่งเหมือนกันครับไม่เข้า ต่อไปมาดู หน้าสุดท้าย จับสูตรไปด้วยเลยนะครับเดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้ ครับได้ประมาณนี้แหละ อาจารย์ดวงพินิจให้ ศูนย์ สอง สาม เจ็ด แปด อาจารย์หนูตะวันให้ สาม หก เจ็ด แปด เก้า ชนสาม เจ็ด แปด สามก็มีสาม หนึ่ง สาม สี่ สาม ห้า เจ็ดก็จะมีเจ็ด หนึ่ง เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า แปดก็จะมี แปด หนึ่ง แปด สี่ แปด ห้า อย่าอย่าลืมเอาสาม เจ็ด แปดนี่จับคู่กันเองด้วยนะครับ ถ้าสาม เจ็ด แปดไม่มาให้เอาตัวตรงข้ามกันจับคู่กัน ก็จะได้ศูนย์ สองกับหก เก้า ศูนย์ หก ศูนย์ เก้า สอง หกกับสอง เก้า ถ้าเบิ้ลก็มีสาม สาม เจ็ด เจ็ด แปด แปดครับ ดูงวดที่ผ่านมาติดไหม งวดที่ผ่านมา ไม่ติดครับผิดไปหนึ่งสูตรอาจารย์ดวงดวงพินิจผิดครับ อันนี้งวดนี้ครับ ส่วนนี้ก็เป็นเลขที่ทางช่องเราสรุปสรุปได้นะครับ อันนี้เป็นสองตัวบนที่ ตัดแล้วเหลือสิบชุดครับ อันนี้ก็เป็นของงวดที่ผ่านมาครับ มีชุดนี้ครับ ส่วนงวดที่ งวด หนึ่งสี่ห้าก็ชุดนี้ครับ ถ้าจริงๆแล้วเราเข้ามีหลายงวดนะครับแต่ถ้าจะจะดูหลายงวดก็ ให้ไปดูในหนังสือ เอ่ออะไรนะ พรเทพ ประชานิยมที่ผมลงไว้ทุกเล่มครับในทุกเล่มท้ายคลิปจะมีตัวเลข ให้ดูนะครับ แต่คลิปนี้ให้ดูแค่สองงวดครับเพราะว่าเรามีทางอื่นด้วยครับมีอย่างอื่นด้วยครับ อันนี้เป็นตัว ของชุดนี้ชุดชุดนี้ครับนี่ครับ ตอนนี้เหลือยี่สิบชุดครับ เลขยี่สิบชุดนี้จะมาสองคู่ครับ ให้นำเลขที่ตัว มีตัวเลขคล้ายกันนี่ครับมา มามัดใส่กันครับมาจับใส่กันครับมันก็จะได้เลขสามตัวนะครับ ผมทำอย่างนี้ก็ทำมา ห้างวดหกงวดก็ ถูกดีมาตลอดครับ อันนี้คือยี่สิบชุดนะครับ นี่คืองวดที่ผ่านมาครับ ยี่สิบเอ็ดชุดในงวดที่ผ่านมาครับ อันนี้คืองวดที่ มียี่สิบหกชุดครับงวดที่ออกหนึ่งสี่หนึ่งสี่ห้าครับอันนี้ผมดึงให้ดึงดึงยิงนะครับวันนี้ครับ กลับไปดูคลิปย้อนหลังได้ครับ อยู่ท้ายท้ายท้ายคลิป ของหนังสือทุกเล่มนะครับ แล้วก็ อันนี้เป็นของงวดนี้นะครับชุดสามตัวของงวดนี้ ก็ดึงให้อย่างนี้นะครับ ชุดสามตัวของงวดนี้ แล้วก็อันนี้เป็นของงวดที่ผ่านมาครับ ครับที่วงให้อย่างนี้ดูในยอดมหาลอยงวดที่ผ่านมาได้เลยครับดึงให้อย่างนี้เลยครับ อันนี้เป็นของงวดที่ เอ่อ หนึ่งสี่ห้าครับเข้าโต๊ด แต่วันหวยออกจริงๆก่อนหวยออกหนึ่งวัน ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ชุดนี้ไม่ใช่สี่หนึ่งห้านะครับเดี๋ยววันหวยออกจริงๆผมให้ชุดนี้เลยครับเนี่ย เข้าไปดูในเฟซเลยครับก่อนหวยออกหนึ่งวัน ก่อนหวยออกยี่สิบสี่ชั่วโมงผมจะลง ชุดนี้ให้ครับ นี่งวดที่ออกหนึ่งสี่ห้าครับตรงๆครับ แล้วก็ในงวดที่ผ่านมาครับ ก่อนหวยออกยี่สิบสี่ชั่วโมง เข้าไปดูในเฟซของวิเชียรมงครับ มีชุดนี้ครับ วันที่ผ่านมา ตัดสองตัวให้ด้วยครับ สำหรับวันนี้ก็ ขอขอบคุณ ท่านกองบรรณาธิการและอาจารย์ทุกๆท่านนะครับ ที่ทำหนังสือดีๆ มาให้พวกเราได้นำไปต่อยอด และขอขอบคุณ ทุกๆท่านที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีครับ